รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทย ทางช่องททบห้าทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาหกโมงเช้าคราวนี้นะคะน้องจิ๊บกับทางรายการนะคะ ก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่วัดป่าดอนประดู่มงคลทิพย์นะคะตำบลไร่อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนครค่ะและภายในวัดนะคะ ก็กำลังก่อสร้างบูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถเจดีย์นะคะ และสิ่งต่างๆภายในวัดเพื่อให้วัดนะคะ ได้คงอยู่สภาพเดิมนะคะค่ะภายในวัดนะคะจะเป็นไปมาอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัด และใครนะคะที่อยากจะร่วมงานบุญกฐินก็ติดต่อได้นะคะ ที่ทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดป่าประดู่มงคลทิพย์ไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพร กับคณะศรัทธาญาติโยมพุทธศาสนิกชนท่านทั้งหลาย แล้วก็ขอเจริญพร กับ ช่องรายการวิถีธรรมวิถีไทยวัดป่าดอนประดู่มงคลทิพย์แห่งนี้ ได้มาถ่ายทำรายการเป็นการเผยแพร่บอกบุญ ให้กับพุทธศาสนิกชนสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกัน อาตมาภาพนั้น ชื่อว่า พระเชษฐพงษ์ปัญญาวโร พำนักอยู่ เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าอาวาสวัดป่าดอนประดู่มงคลทิพย์แห่งนี้ ก็ได้ ถือโอกาสนี้ บอกกล่าวเล่าต่อ ให้กับพุทธศาสนิกชนญาติโยมได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกัน ก่อนอื่นนั้นก็จะได้เล่าประวัติของวัด โดยพอสังเขปให้พวกเราท่านทั้งหลาย ได้รับรู้โดยทั่วกัน วัดป่าดอนประดู่มงคลทิพย์แห่งนี้ เดิมทีเป็นที่พักสงฆ์มาก่อน ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งพระอุโบสถเจดีย์แห่งนี้แล้วก็วัดป่าดอนประดู่มงคลทิพย์แห่งนี้ ก็ถือว่า สร้างมานานเสนาสนะไม่ว่าจะเป็นศาลาอุโบสถเจดีย์แล้วก็หอระฆัง กุฏิ และสถานที่ต่างๆวัตถุสถานวัตถุถาวรต่างๆก็ได้ ทรุดโทรมลง ตามกาลตามเวลาก็ถึงเวลาแล้วที่ อาตมาภาพ ก็ได้เห็น ว่าได้สังเกตเห็นว่าภายในวัดแห่งนี้ ก็ถือว่าสร้างมานานพอสมควรถึงเวลาจะได้บูรณะและปฏิสังขรณ์ เพื่อให้ กลับมา งดงาม ในอาราม ดังเดิม เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในโลกแห่งอันนี้ ก็ ทรุดโทรมลงไป ตามกาลตามเวลาไม่มีอะไรจะจีรังยั่งยืนถาวร แต่ในเมื่อทรุดโทรมลงแล้วเรา ได้เป็นผู้ได้มาประสบพบเห็น ซึ่งเป็นพระภิกษุ ไม่สามารถที่จะประกอบกิจการงานอาชีพ อะไรได้ก็อาศัยคณะศรัทธาญาติโยมจากทั่วสารทิศ หากได้ รับรู้รับทราบซึ่งข่าวสารนี้ เพื่อจะเป็น สะพานบุญบอกต่อๆกันไปในการทนุบำรุงเสนาสนะบูรณปฏิสังขรณ์ เพื่อสืบทอดพระศาสนาโดยหลักเลยก็จะเน้นบูรณะพระอุโบสถเจดีย์นี้ซะก่อน เพราะว่าพระอุโบสถเจดีย์เป็นสิ่งสำคัญคือว่าสามารถที่จะทำสังฆกรรม ประกอบพิธีสังฆกรรมต่างๆได้อาทิเช่นหนึ่งการลงสวดพระปาติโมกข์ลงฟังพระปาติโมกข์ สองทำพิธีบรรพชาอุปสมบท คือการบวชพระ เนี่ยนี่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ถ้าไม่มีโบสถ์ก็ไม่สามารถที่จะทำสังฆกรรมสังฆกิจนั้นได้ให้สำเร็จก็อยากจะได้เชิญชวนพุทธศาสนิกชน ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันร่วมแรงร่วมใจกันตามกำลังศรัทธาเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะ วัตถุ แห่งนี้ให้กลับมาสวยสดงดงามอย่างเดิมหากญาติโยมมีความประสงค์อย่างไรก็ให้ติดต่อมาที่วัดป่าดอนประดู่มงคลทิพย์ได้เลยเพราะว่าเจตนาของอาตมาภาพก็คือบูรณะวัด ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นพระอุโบสถเจดีย์แห่งนี้ ญาติโยมท่านทั้งหลายอาจจะยังไม่เคยเห็น เพราะว่าเป็น พระอุโบสถเจดีย์ที่แปลกที่สุดในจังหวัดสกลนครเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นได้ทั้งโบสถ์เป็นได้ทั้งเจดีย์ และมีศิลปะ ต่างๆนานาผสมผสานกันอยู่ด้วย อาทิเช่น มีทั้งศิลปะของขอม แล้วก็ศิลปะของไทยแล้วก็ศิลปะของจีน ศิลปะของเนปาล นี่แหละ จะได้ถ่ายทอดให้พวกเราท่านทั้งหลายสาธุพุทธศาสนิกชนได้ เห็นเป็นบุญตาได้ฟังก็เป็นบุญหู ได้สนทนาก็เป็นบุญปาก นี่แหละ ก็ได้ว่าสุโขปุญญสะอุจจโย สั่งสมซึ่งบุญนั้นนำสุขมาให้ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์วัดป่าดอนประดู่มงคลทิพย์จังหวัดสกลนคร ขออำนวยอวยพรอาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ตลอดทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอรหันต์อรหันต์อาทิเช่นองค์หลวงปู่เสากันตะสีโลองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต องค์หลวงปู่ฟั่นอาจารโรขออาราธนาเอาคุณความดีทั้งหลายเหล่านั้น จงมาปกปักรักษาคุ้มครองคณะศรัทธาญาติโยมพุทธศาสนิกชนท่านทั้งหลายทั่วประเทศจงมาประสิทธิพรชัยให้ท่านทั้งหลายได้เจริญสุขเจริญศรีเจริญชนเจริญพันธุ์เสมอสมัย นิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัยประสงค์สัพกุศลใดก็ขอให้จงสมประสงค์เทิน